สวัสดีค่ะ เกษตร by ครูวิ วันนี้ครูวิจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหัวข้อ ปุ๋ยกับการทำเกษตรอย่างยั่งยืน ก่อนอื่นเด็กๆต้องทราบความหมายของปุ๋ยก่อนนะคะ ปุ๋ยหมายถึงสารอนินทรีย์หรือสารอินทรีย์ที่มนุษย์ใส่ลงในดินสำหรับเพาะปลูก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ดิน ตลอดจนช่วยเพิ่มธาตุอาหารพืช เช่น ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ในปริมาณที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโต และช่วยเพิ่มผลผลิตให้สูงขึ้น โดยสารดังกล่าวจะได้มาจากการสังเคราะห์ขึ้นโดยมนุษย์ หรือได้จากธรรมชาติก็ได้ ซึ่งดินที่มีการปลูกพืชติดต่อกันเป็นเวลานาน จะส่งผลให้ดินมีธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อพืชลดลง ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ผลผลิตที่ได้ก็ลดน้อยลง ดังนั้นการใส่ปุ๋ยลงในดินเพาะปลูกจะช่วยเพิ่มธาตุอาหารที่สำคัญต่อพืช ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ พืชใช้ประโยชน์ได้เพียงพอต่อความต้องการ ทำให้ได้ปริมาณผลผลิตที่ดี และมีคุณภาพ ธาตุอาหารในดินที่จำเป็นต่อพืช โดยทั่วไปธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชมี 16 ธาตุ ซึ่งจำแนกตามปริมาณความต้องการของพืช ธาตุอาหารที่มีบทบาทสำคัญต่อพืช ธาตุอาหารหลัก ไนโตรเจน ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืช ทำให้พืชแข็งแรงตั้งตัวได้เร็ว เพิ่มจำนวนใบและลำต้น ช่วยทำให้พืชมีใบสีเขียวเข้มขึ้น ฟอสฟอรัส ช่วยทำให้พืชมีลำต้นแข็งแรง ทำให้รากพืชเจริญเติบโตดี และช่วยทำให้พืชแก่เร็ว เร่งการออกดอกออกผล โพแทสเซียม ช่วยให้รากพืชเจริญเติบโตดี ช่วยเพิ่มคุณภาพผลผลิตให้ดีขึ้น เช่น ทำให้พืชมีรสชาติดี มีสีสันสดใส ธาตุอาหารรอง แคลเซียม ช่วยเร่งการเจริญของใบ และทำให้ระบบรากแข็งแรงขึ้น แมกนีเซียม ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบเอนไซม์ กำมะถัน ช่วยทำให้รากพืชมีการเจริญเติบโตดี และทำให้พืชติดเมล็ดดีขึ้น ธาตุอาหารเสริม โบรอน ช่วยทำให้พืชสามารถดูดซึมธาตุแคลเซียมได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยในการขนส่งสารอาหารและแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆของพืช ทองแดง ช่วยในการสร้างวิตามินและส่งเสริมกระบวนการออกซิเดชันและรีดักชันในพืช และยังทำให้พืชมีอายุยืนยาวขึ้น คลอรีน เป็นองค์ประกอบของฮอร์โมนพืช มีความสำคัญต่อกระบวนการสังเคราะห์แสง ทำให้พืชมีการเจริญเติบโต และมีส่วนช่วยในการอุ้มน้ำของเนื้อเยื่อพืช เหล็ก เป็นส่วนประกอบสำคัญของเอนไซม์ในพืช และมีความสำคัญต่อการสร้างคลอโรฟิลล์ของพืช แมงกานีส มีความสำคัญต่อกระบวนการสังเคราะห์แสง กระบวนการสร้างโปรตีนและวิตามิน สังกะสี ช่วยในการสร้างคลอโรพลาสต์ ฮอร์โมน และช่วยสังเคราะห์โปรตีน เป็นส่วนประกอบสำคัญของผนังเซลล์และเอนไซม์ และมีผลต่อการแก่ของพืช และการสุกของผลผลิต การจำแนกปุ๋ยตามชนิดของสารประกอบที่ใช้ในการผลิตปุ๋ยสามารถแบ่งออกเป็น 3 ประเภท คือ ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ และปุ๋ยชีวภาพ เรามาทำความรู้จักกับปุ๋ยเคมีกันเลยนะคะ ปุ๋ยเคมีหมายถึงปุ๋ยที่มีองค์ประกอบสำคัญเป็นสารอนินทรีย์หรือสารอนินทรีย์สังเคราะห์ โดยส่วนใหญ่เกิดจากการสังเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ขึ้นมาเพื่อใช้ในการเกษตร ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้พืชสามารถนำธาตุอาหารไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว ในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของพืช และให้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพตามมา การจำแนกปุ๋ยเคมีตามฉลากปุ๋ย สูตรปุ๋ย และปริมาณธาตุอาหาร ฉลากปุ๋ยหมายถึงสิ่งที่แสดงให้เห็นบนภาชนะ กระสอบ ถุง กล่อง หรือขวด ที่บรรจุปุ๋ย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแจ้งข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับปุ๋ย เช่น ชื่อปุ๋ย สูตรปุ๋ย ปริมาณธาตุอาหาร ที่อยู่ น้ำหนัก และสถานที่ตั้งของผู้ผลิต สูตรปุ๋ยหมายถึงการบอกปริมาณธาตุอาหารที่มีอยู่ โดยจะมีตัวเลข 3 จำนวน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงปริมาณร้อยละโดยน้ำหนักของธาตุอาหาร ไนโตรเจนทั้งหมด ฟอสฟอรัสที่เป็นประโยชน์ และปริมาณโพแทสเซียมที่ละลายน้ำได้ ปริมาณธาตุอาหารหมายถึงปริมาณธาตุอาหารที่ผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าบอกให้ทราบถึงปริมาณขั้นต่ำของธาตุอาหารหลักในฉลาก โดยคิดเป็นจำนวนร้อยละของน้ำหนักสุทธิของปุ๋ย การจำแนกปุ๋ยตามชนิดของสารประกอบประเภทที่ 2 ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์หมายถึงปุ๋ยที่มีองค์ประกอบสำคัญเป็นสารอินทรีย์ที่ได้จากการย่อยสลายเน่าเปื่อยผุพังของซากพืชซากสัตว์ โดยมีจุลินทรีย์เป็นตัวย่อยสลายที่สำคัญ การผลิตปุ๋ยอินทรีย์สามารถทำได้หลายรูปแบบ เช่น การทำให้ปุ๋ยอินทรีย์เกิดความชื้น การนำมาสับ บด หมัก หรือร่อน การให้ปุ๋ยอินทรีย์แก่พืช เป็นการช่วยปรับปรุงดิน ทำให้ดินมีความเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช การจำแนกปุ๋ยอินทรีย์ตามวิธีการผลิตสามารถจำแนกได้ดังนี้ 1. ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักหมายถึงปุ๋ยที่ได้จากการนำอินทรีย์วัตถุ เช่น ใบไม้แห้ง ฟางข้าว ต้นข้าวโพด ต้นข้าวฟ่าง มูลสัตว์ กากอาหารสัตว์ หรือเศษเหลือทิ้งจากการเกษตรอื่น ๆ โดยนำอินทรีย์วัตถุต่างๆ เหล่านั้น มากองรวมกันและรดน้ำให้ชื้น แล้วปล่อยทิ้งไว้ให้เกิดการย่อยสลายผุพังตามธรรมชาติ โดยอาศัยจุลินทรีย์เป็นตัวทำให้เกิดการย่อยสลาย ประโยชน์ของปุ๋ยหมัก 1. มีธาตุอาหารหลายชนิดที่พืชต้องการครบถ้วน 2. ช่วยปรับปรุงดิน ทำให้ดินมีอินทรีย์วัตถุมากขึ้น 3. ช่วยปรับค่าความเป็นกรดด่างของดินให้เหมาะสมต่อความต้องการของพืช 4. ช่วยส่งเสริมกิจกรรมต่างๆของจุลินทรีย์ที่อาศัยในดินให้เกิดการย่อยสลายได้ดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้น 5. ช่วยลดปัญหาโรคพืชบางชนิด เนื่องจากการใส่ปุ๋ยหมักลงในดินทำให้จุลินทรีย์ควบคุมปริมาณของเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชบางชนิดได้ ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดที่ 2 ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกหมายถึงปุ๋ยที่ได้จากการขับถ่ายของสัตว์ทั้งอุจจาระและปัสสาวะ มูลสัตว์ที่ส่วนใหญ่นิยมนำมาทำเป็นปุ๋ยคอก เช่น มูลวัว มูลกระบือ มูลเป็ด และมูลไก่ หรืออาจได้จากมูลสัตว์ผสมรวมกับเศษวัสดุรองพื้นคอก เช่น ฟาง หญ้าแห้ง รวมเข้าด้วยกัน จึงกล่าวได้ว่าปุ๋ยคอกคือผลพลอยได้จากการเลี้ยงสัตว์ในทางการเกษตร ประโยชน์ของปุ๋ยคอก 1. เป็นแหล่งของธาตุอาหารที่จำเป็นของพืช เช่น ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง และธาตุอาหารเสริม 2. มีปริมาณธาตุอาหารที่พืชสามารถใช้ได้อย่างต่อเนื่องในระยะเวลานาน เนื่องจากปุ๋ยคอกจะค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารต่างๆที่จำเป็นออกมาอย่างช้าๆ 3. ช่วยปรับปรุงสภาพดินให้เหมาะแก่การปลูกพืช เพราะปุ๋ยคอกเป็นแหล่งอินทรีย์วัตถุที่สำคัญ ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดที่ 3 ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยพืชสดหมายถึงปุ๋ยที่ได้จากการไถกลบพืชบางชนิดที่ปลูกขึ้น หรือขึ้นเองตามธรรมชาติขณะยังสดอยู่ การไถกลบจะทำเมื่อพืชเหล่านั้นเจริญเติบโตเต็มที่ หรือช่วงที่พืชออกดอกบานเต็มที่ ก็จะทำการตัด สับ หรือไถกลบลงไปในดิน พืชที่จะนำมาทำเป็นปุ๋ยพืชสดต้องเป็นพืชที่เจริญเติบโตเร็ว ปลูกง่าย ทนต่อสภาพแวดล้อมดี และให้ธาตุอาหารที่จำเป็นแก่พืชสูง เช่น พืชตระกูลถั่ว ข้าวโพด โสมอินเดีย ประโยชน์ของปุ๋ยพืชสด 1. เป็นการเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุในพื้นที่เพาะปลูก 2. พืชสดบางชนิด เช่น พืชตระกูลถั่ว เมื่อไถกลบจะช่วยเพิ่มธาตุอาหารหลัก อย่างไนโตรเจนในดินให้มากขึ้น 3. พืชที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ทำปุ๋ยพืชสด จะช่วยดูดปุ๋ย หรือธาตุอาหารที่ตกค้างจากการปลูกพืชหลักไว้ เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียธาตุอาหารไปตามธรรมชาติ 4. ช่วยป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดิน จึงเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำอีกวิธีหนึ่ง มาถึงปุ๋ยอีกชนิดที่จำแนกตามสารประกอบ นั่นก็คือปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยชีวภาพหมายถึง ปุ๋ยที่เกิดจากการนำเอาจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพสูง มาใช้ในการเพิ่มปริมาณธาตุอาหารที่มีอยู่ในดิน ให้พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืช และเพิ่มการต้านทานโรคพืชได้ดียิ่งขึ้น การใช้ปุ๋ยเพื่อการเกษตร ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมที่มีพื้นที่เพาะปลูกจำนวนมาก และมีแนวโน้มที่จะขยายพื้นที่เพาะปลูกเพิ่มขึ้นทุกปี ในขณะที่ความอุดมสมบูรณ์ของดินก็ลดน้อยลงเรื่อยๆ เนื่องจากการใช้พื้นที่ในการเพาะปลูกติดต่อกันเป็นเวลานาน ดังนั้นแนวทางในการแก้ปัญหาดังกล่าว คือ การปรับปรุงพื้นที่เพาะปลูกให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ด้วยวิธีการใช้ปุ๋ยอย่างถูกต้องและเหมาะสม ซึ่งการใช้ปุ๋ยเพื่อการเกษตรคือ การให้ธาตุอาหารพืชในรูปแบบต่างๆ เช่น ปุ๋ยชนิดเม็ด ปุ๋ยชนิดผง หรือปุ๋ยน้ำ ที่เกิดประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืชมากที่สุด ดังนั้นการใช้ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ และปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยทั้ง 3 ประเภทนี้มีการใช้ที่แตกต่างกัน โดยขึ้นกับวัตถุประสงค์ของการใช้ปุ๋ยแต่ละประเภท หลักการใช้ปุ๋ยเคมี คือการให้ธาตุอาหารที่จำเป็นแก่พืช ตรงกับความต้องการของพืช และเพียงพอในแต่ละช่วงการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งจะส่งผลให้ผลผลิตดีและมีคุณภาพสูง หลักการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ คือการใส่ปุ๋ยอินทรีย์จะช่วยปรับคุณสมบัติทางเคมี ทางกายภาพ และทางชีวภาพของดิน ทำให้ดินเหมาะสมแก่การเจริญเติบโตของพืช หลักการใช้ปุ๋ยชีวภาพ คือการใช้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพสูง มาช่วยเพิ่มปริมาณธาตุอาหารที่จำเป็นแก่พืช เอาละค่ะ มาถึงวิธีการใส่ปุ๋ยให้พืช ซึ่งปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ และปุ๋ยชีวภาพ ก็จะมีวิธีการใส่ปุ๋ยให้พืชที่แตกต่างกันค่ะ การใส่ปุ๋ยเคมีมีหลายวิธีดังนี้ การใส่ปุ๋ยแบบหว่าน ซึ่งการใส่ปุ๋ยวิธีนี้เหมาะกับการปลูกพืชแบบไม่เป็นแถว หรือการปลูกพืชด้วยวิธีการหว่านเมล็ด เช่น ข้าว ผักคะน้า และผักบุ้ง การใส่ปุ๋ยแบบโรยเป็นแถว วิธีนี้เหมาะกับพืชที่ปลูกเป็นแถว เช่น ข้าวโพด ฝ้าย อ้อย มันสำปะหลัง ถั่วเหลือง การใส่ปุ๋ยเฉพาะจุด การใส่ปุ๋ยวิธีนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ปุ๋ยอยู่ในพื้นที่ที่กำหนด วิธีนี้เหมาะกับผลไม้ เช่น เงาะ ลำไย และทุเรียน การใส่ปุ๋ยแบบฉีดพ่นทางใบ เป็นการใช้ปุ๋ยที่มีคุณสมบัติละลายน้ำได้ดี เป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้แก่พืชที่ขาดธาตุอาหาร หรือต้องการเร่งให้พืชเจริญเติบโต การใส่ปุ๋ยพร้อมกับการรดน้ำพืช เป็นวิธีการใส่ปุ๋ยที่มีประสิทธิภาพสูง ประหยัดแรงงานและค่าใช้จ่าย การใส่ปุ๋ยวิธีนี้สามารถทำได้โดยการนำปุ๋ยมาผสมกับน้ำในอัตราส่วนตามความต้องการของพืช เอาละค่ะ ก็มาถึงวิธีการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์ก็จะมีทั้งปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก และปุ๋ยพืชสด เรามาดูวิธีการใส่ปุ๋ยคอกกันก่อนเลยนะคะ การใส่ปุ๋ยคอกสามารถทำได้หลายวิธีได้แก่ การใช้ปุ๋ยคอกกับพืชไร่ จะนำไปหว่านให้กระจายอย่างสม่ำเสมอทั่วทั้งแปลงปลูก เช่น ถั่วเขียว ข้าวโพด มันสำปะหลัง การใช้ปุ๋ยคอกกับพืชสวน จะโรยรอบโคนต้นแล้วพรวนดินกลบ เช่น ลำไย เงาะ มะม่วง หรือไม้ยืนต้น สำหรับไม้ผลที่กำลังจะปลูกใหม่ ต้องใช้วิธีการรองก้นหลุมก่อนปลูก การใช้ปุ๋ยคอกกับพืชผักสวนครัว ควรใส่พร้อมขั้นตอนการเตรียมแปลงปลูกตามอัตราส่วนที่ต้องการ วิธีการใส่ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มีปริมาณธาตุอาหารน้อย ดังนั้นถ้าเลือกใช้ปุ๋ยหมักควรใส่ในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของพืช หรือหากใส่ปุ๋ยหมักปริมาณน้อย ควรผสมกับปุ๋ยเคมีลงไปด้วย เพื่อเพิ่มธาตุอาหารในดิน ส่วนวิธีการใส่ปุ๋ยสามารถทำได้ 3 วิธีคือ 1. ใส่แบบหว่านทั่วทั้งแปลง เช่น ข้าว อ้อย ข้าวโพด 2. การใส่แบบโรยเป็นแถว วิธีนี้ควรโรยปุ๋ยหมักพร้อมกับปุ๋ยเคมี และ 3. การใส่ปุ๋ยในหลุมปลูก เหมาะกับไม้ผลและไม้ยืนต้นทั่วไป ต่อไปเป็นวิธีการใส่ปุ๋ยพืชสด การใช้ปุ๋ยพืชสดสามารถใช้ร่วมกับการปลูกพืชในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ การปลูกพืชที่ทำปุ๋ยพืชสด จะปลูกสลับหมุนเวียนกับการปลูกพืชหลัก เช่นการปลูกปอเทืองในต้นฤดูฝน แล้วทำการไถกลบปอเทืองทิ้งประมาณ 1-2 สัปดาห์ ก็ทำการปลูกพืชหลักได้ เช่น ข้าว ข้าวโพด อ้อย เอาละค่ะ ก็มาถึงวิธีการใช้ปุ๋ยชนิดสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือปุ๋ยชีวภาพ ซึ่งการใส่ปุ๋ยชีวภาพสามารถทำได้หลายวิธีดังนี้ การใช้ปุ๋ยชีวภาพกับพืชผักฤดูเดียว ทำได้โดยการผสมปุ๋ยหมักชีวภาพกับดินในแปลงปลูก การใช้ปุ๋ยชีวภาพกับไม้ผล ให้ใส่ปุ๋ยรองก้นหลุม การใช้ปุ๋ยชีวภาพกับไม้ดอกไม้ประดับ ควรใส่ปุ๋ยหมักชีวภาพประมาณเดือนละ 1 ครั้ง สำหรับปุ๋ยชีวภาพแบบน้ำ สามารถนำไปผสมกับเศษวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรได้ ค่ะ แล้วก็จบแล้วนะคะกับเนื้อหาในหน่วยนี้ ปุ๋ยกับการทำการเกษตรอย่างยั่งยืน หากเด็กๆมีข้อสงสัยสามารถย้อนดูคลิปนี้ได้นะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า เกษตร by ครูวิ